ท่านผู้ชมว่าวันนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับว่า ในการประชุมครม.ท่านนายกก็เป็นประธานตอนท้ายการประชุมนะครับท่านนายกก็บอกกับทุกคนว่าฝากไว้หน่อยนะ ฝากทุกคนช่วยกันดูแลบ้านเมืองจะไม่อยู่ สี่ถึงห้า วันนะครับจะไปปฏิบัติราชการที่ต่างประเทศและเวทีเสวนาถามมาต่อไป เพื่อประเทศไทยที่ดีกว่า ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้จะมีรองนายกไปทุกท่านเป็นเป็นเวทีที่จะอธิบายให้ประชาชนรับรู้ว่ารัฐบาลได้ทำอะไรไปแล้วและนายกพร้อมจะตอบคำถามประชาชนทุกคำถามที่ทางสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมไปรวบรวมคำถามมานะครับและทีนี้นายกก็พูดหลายเรื่องครับพฤติกรรมของพระสงฆ์ที่มีข่าวเสียหายหลายเรื่องตอนนี้กระทบกับพระพุทธศาสนาขอให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติไปดูแลแก้ไขและก็บอกว่าขอให้พศไปจัดการ และเรื่องลัทธิประหลาดผมไม่เข้าใจไอ้พวกพระบิดาอะไรเนี่ยที่เอาอะไรไปให้กินกันทั้งน้ำเน่าอะไรก็ไม่รู้ทุเรศทำไปได้ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเกิดเรื่องแบบนี้ทำไมถึงยังมีคนเชื่อกันอยู่
อืม
นี่ในที่ประชุมครม.นะท่านผู้ชมฮะนายกบ่นเลยอะ ทุเรศ
บ่นเรื่องพระบิดา
พระบิดาฮะ
โอ้โห
พระบิดาอะไรเนี่ยเอาน้ำอะไรไปให้กินแล้วมันก็มีคนเชื่อ
โอ้ อ่า
ก็ทำให้คุณอนุทินท่านรองนายกนะฮะยังพูดถึงกระแสโซเชียลเรื่องลัทธิประหลาดอ้างตัวเองเป็นพระบิดาด้วยว่า ช่วงนี้สังคมเป็นอะไรทำไมถึงชอบเรื่องลัทธิแบบนี้นะครับและก็กล่าวติดตลกว่าในโซเชียลแชร์กันใครๆก็เรียกผมว่าบิดา แต่ที่ศรีธัญญาเรียกผมว่าคนไข้ จึงทำให้บรรดาครม.หัวเราะกันอมยิ้มกันขำกันใหญ่นะฮะ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่า หลังประชุมครม.นายกได้ร่วมทานข้าวเที่ยงโต๊ะเดียวกันกับคุณอนุทิน นะครับคุณศักดิ์สยาม เป็นที่น่าสังเกตว่าการประชุมครม.ครั้งที่ผ่านมาและครั้งนี้พลเอกประวิตร ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ร่วมรับประทานอาหารเที่ยงด้วยแม่สังเกตดูนะฮะ
อืม
ขณะที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยติดภารกิจไม่ได้ร่วมรับประทานอาหารด้วยเช่นกัน เห็นไหมอาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์นี้นะฮะพลเอกประวิตรไม่ได้ร่วมทานข้าวด้วย นี่ แล้วก็ที่ท่านนายกบอกว่าจะไม่อยู่นะครับสี่ห้า
ครับ
วันก็ไป เอ่อ เรื่องของประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐครับ สิบสอง สิบสาม พฤษภาคมที่กรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกา โดยมีหลายวาระในการหารือในการประชุมร่วมกับผู้นำอาเซียนทั้งหมดและจะมีการแถลงวิสัยทัศน์ร่วมในเรื่องของโควิดนะครับเรื่องการตั้งกองทุนอาเซียนการทำวิจัยการฟื้นฟูเศรษฐกิจ การร่วมมือการค้าการลงทุนความร่วมมือทางทะเลความมั่นคงการพัฒนาทักษะดิจิทัลการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะฮะนี่ฮะเรื่องของการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐ
เรื่องวาระต่างประเทศพรุ่งนี้ผมเดินทางไปประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐสมัยพิเศษ ที่กรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกา ก็มีหลายวาระด้วยกันนะครับในการหารือในการประชุมร่วมกับผู้นำอาเซียนทั้งหมดนะครับ โดยจะมีการแถลงวิสัยทัศน์ร่วมในเรื่องของโควิด สิบเก้า เรื่องการตั้งกองทุนอาเซียน การทำวิจัยร่วมทุน การฟื้นฟูเศรษฐกิจ ความร่วมมือด้านการค้าและการลงทุน ความร่วมมือทางทะเล ทางด้านความมั่นคง การทำประมง การพัฒนาทุนมนุษย์ การพัฒนาทักษะดิจิทัล การส่งเสริมยุทธศาสตร์ความร่วมมืออิรวดีเจ้าพระยาแม่โขง การพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม เทคโนโลยีชีวภาพและการเกษตรอัจฉริยะนะครับ การจัดการสภาพแวดล้อม พัฒนาพลังงานสะอาด และการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของภูมิภาคอาเซียน และผมจะได้แถลงอีกครั้งหลังจากการประชุมนี้แล้วนะครับ นอกจากนั้นรัฐบาลก็ได้ดำเนินการ ในด้านความร่วมมือกับประชาคมโลกอีกหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการประชุมผู้นำความริเริ่มแห่งอ่าวเบงกอลหรือบิมสเต็กซึ่งมีสมาชิกเจ็ดประเทศ เป็นกรอบความร่วมมือระดับภูมิภาคที่ใหญ่ที่สุดของโลกในด้านจำนวนประชากรขนาดและศักยภาพทางเศรษฐกิจ ไทยเราจะได้รับมอบตำแหน่งประธานบิมสเต็กต่อจากศรีลังกาวาระสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ หกสิบหก ผมได้ประกาศเป็นวิสัยทัศน์ไปแล้วว่าคือโปรบิมสเต็ก และลงนามกฎบัตรบิมสเต็กเพื่อยกระดับเป็นองค์การระหว่างประเทศในระดับรัฐบาล เพิ่มบทบาทสำคัญในเวทีระดับประเทศด้วยนะครับ นอกจากนั้นกรมการเจรจาการค้าระหว่างประเทศจะเป็นเจ้าภาพจากการประชุมรัฐมนตรีการค้าเอเปกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นโอกาสที่เราจะแสดงศักยภาพทางการค้าการลงทุนของเราให้แก่ผู้แทนประเทศสมาชิก ซึ่งก็รวมถึงสหรัฐอเมริกาจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และรัสเซียนะครับ โดยประเด็นสำคัญที่หารือกันคือเรื่องการเดินทางติดต่อกันระหว่างประเทศเพื่อฟื้นฟูการท่องเที่ยว การพัฒนาเศรษฐกิจ บี ซี จี ธุรกิจ เอส เอ็ม อี และการพัฒนาบริการ ระบบโลจิสติกส์ร่วมกันนะครับ เรื่องโลจิสติกส์นี้ผมถือว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศอันดับต้นๆของโลก แล้วก็เป็นหนึ่งในศูนย์กลางที่สำคัญของภูมิภาคของเรานะครับ เราได้พัฒนาระบบ National Single Window ซึ่งสามารถเชื่อมโยงข้อมูลหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าแบบอิเล็กทรอนิกส์กับสมาชิกอาเซียนได้ครบทุกประเทศ จะช่วยส่งเสริมตอกย้ำความเป็นหนึ่งในด้านโลจิสติกส์ของเรา นะเพื่อจะเพิ่มความมั่นใจดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ นะในประสิทธิภาพของประเทศเราได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วเราก็มีความพร้อมจากระบบโครงสร้างพื้นฐานที่ได้พัฒนามาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะทางรถทางเรือรถไฟทางอากาศ ล่าสุดก็ได้สั่งการ
นี่ครับเรื่องของท่านนายกจะเดินทางไปร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐที่สหรัฐเนี่ยนะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมาเยอะในช่วงที่ รัสเซียกำลังรบกับยูเครนก็มีหลายคนบอกว่านายกไม่ควรไปไทยอย่าไปยุ่งนี่กำลังจะไปไบเดนกำลังจะหลอกให้อาเซียนหลอกให้เราเนี่ยไปตั้งนาโต้สองอะไรต่อมีอะไรนะครับ
อืม อืม
คุณนันทิวัฒน์สามารถท่านอดีตรองผอ.สำนักข่าวกรองแห่งชาติได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับ บอกว่าการเดินทางไปอเมริกาของลุงตู่งวดนี้มีเสียงคัดค้านไม่เห็นด้วยออกมามากมายนะครับแต่มีคำถามในใจที่อยากถามออกมาดังๆไบเดนเชิญลุงตู่และผู้นำอาเซียนให้เดินทางไปเยือนทำไมเราถึงจะไม่ไป ไทยมีความสัมพันธ์ทั้งทางการเมืองและการค้ามีผลประโยชน์ร่วมกันกับอเมริกามูลค่าการค้าของไทยกับอเมริกาสูงไม่เอาอเมริกาสินค้าไทยจะไปขายใครเราคงไม่เดินถอยหลังไปพึ่งตลาดใดตลาดหนึ่งมากเกินไปเพียงตลาดเดียวเราต้องกระจายการตลาดของไทยไม่ผูกพันกับประเทศหนึ่งประเทศใดจนต้องกลายเป็นพึ่งพิงขาดเข้าไม่ได้อำนาจการต่อรองของประเทศจะหายไปหรือลดลงบทเรียนการเดินเกมการเมืองระหว่างประเทศในอดีตสอนเราไว้เยอะบางประเทศมีแต่คำหวานๆไม่ทิ้งไทยไม่ทิ้งไทยแต่เอาเข้าจริงไม่เคยรักใครจริงนอกจากผลประโยชน์ของประเทศตัวเองการเมืองระหว่างประเทศนโยบายระหว่างประเทศต้องไม่ตั้งอยู่บนความกลัว แต่กำหนดจากผลประโยชน์และความมั่นคงแห่งชาติทุกนโยบายเราจะได้อะไรและเสียอะไรทุกนโยบายต้องมีการชั่งน้ำหนักผ่านการพิจารณาของสภาความมั่นคงแห่งชาติคณะรัฐมนตรีและสภาผู้แทนไทยคงต้องถ่วงดุลมหาอำนาจและไม่ถลำอยู่ในวังวนความขัดแย้งสงครามในตะวันออกกลางและยูเครนได้สอนคนไทยไว้เยอะสงครามทำลายทุกอย่างไทยจะไม่ฝักใฝ่ใครเราจะไม่เลือกค่าย
อืมอืม
นี่ฮะ ท่านนันทิวัฒน์สามารถนะฮะ เอาละฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่และเดี๋ยวกลับมามาพูดคุยกันต่อหลายเรื่องนะฮะแน่นอนว่าเรื่องต่างประเทศก็ยังมีนะวันนี้แล้วก็เรื่องที่ยังเป็นข่าวร้อนติดตามความคืบหน้า
ครับ
ทุกๆชั่วโมงก็คือเรื่องของ Lazada
อืมอืม
เดี๋ยวกลับมานะฮะช่วงหน้าครับ